สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการวิถีชนจะพาท่านผู้ชม ไปดูสวนกล้วยไข่นะครับ และวิธีการปลูกกล้วยไข่ กับท่านประธานปลูกกล้วยไข่นะครับ อำเภอขาณุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร พี่ดำริจำปีนะครับ และมาดูเคล็ดลับการปลูกกล้วยไข่ที่ทำไมอร่อยที่สุดในโลกนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ สำหรับเกษตรกรนะครับที่จะหา พืชเศรษฐกิจชนิด ใหม่เพื่อทดแทนการปลูกข้าวที่มีราคาตกต่ำนะครับ เชิญรับชมครับ
เอาครับ
แล้วเริ่มต้นก็เตรียมหน่อ100 ตารางวาก็ประมาณ30 10หน่อกล้วย แล้วก็ความถ้าเป็น สี่เหลี่ยมนี้คือว่า3 เมตร3 เมตร 50กว้าง3 เมตร
อืม
50ยาว3 เมตร 50หลุมก็ลึกประมาณ50 50พอปลูกแล้วก็ถ้าใช้หน่อนะ ก็ประมาณ8 เดือนตกเครือ
อืม
ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้านะ
ครับ
แต่การดูแลมันก็ต้องชำแหละหน่อออกเรื่อยๆแล้วก็
อ๋อคือหมายความว่าถ้าหน่อมันเหมือนแบบมันเยอะขึ้นก็ต้องตัดหน่อทิ้ง
ต้องตัดหน่อทิ้งเอาไว้ก็ยังไม่เกิน3 ต้น ถ้าธรรมดาก็แค่2
อืม
ต้น แล้วก็ดูไล่รุ่นเราอีกที
อืม
หน่อเล็กหน่อใหญ่เอาไล่ระดับระดับไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้างั้นแล้วเวลาเราตัดแล้วว่ากล้วยจะไม่โทรม
อืม
เพราะโทรมเพราะอะไรมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับถ้าจะปลูกกล้วยไข่อ่ะมันต้องเอากล้วยหักมุกกล้วยน้ำว้ารอบที่นาไอ้ที่ไร่เราเลย
โอ้นี่เคล็ดลับใช่ไหมฮะพี่
อย่าง ใช่ใช่พออีกฐานหนึ่งมันก็กันลมได้
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ต้นก็เขาจะแข็งแรงเพราะกล้วยหักมุกกล้วยน้ำว้า
อืม กันลม
กันลมได้เพราะกล้วยไข่อ่ะจะเปราะบอบบาง ต้นจะกรอบ
อืม
มันก็มีแค่นั้นแล้วก็เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเราก็ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่อ่ะ
อืมอืม
แต่ยายขาดน้ำ
สำคัญที่สุดคืออย่าขาดน้ำ
ขาดน้ำ ช่วงแรกก็ยายขาดน้ำ
อืม แล้วมีโรคมีอะไรกวนเขาไหมพี่
มี
มี
กระรอกอ่ะเป็นหลัก
อ๋อ <laughs> โรคกระรอก
พอแก่แล้วก็กระรอกอ่ะแหละ
มีหนอนกอมีอะไรไหมพวกเนี้ย
ไม่มีไม่มี
ของกล้วยไข่ไม่มีเหรอครับโอ้ดี
ไม่มีไม่มีมีแต่ ไม่มีแต่กล้วยน้ำว้าน่ะจะเป็นหนอนกอน้ำว้าถ้ากล้วยไข่นี่จะไม่มี
อ๋อ อ๋อ โอ้สุดยอด
แต่กระเสียอย่างเดียวก็ต้นก็กรอบ จะไม่ทน
โดนลมโดนอะไรหน่อยก็ไป
จะไม่ทนลม
อ๋อ
ต้องทนลมแล้วต้องใช้ไม้ค้ำ
คือต้องปล่อยให้มันโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ให้ไว้ใบมาก
ใช่ใช่ต้องสะอาดมาก
เห็นไหมครับ
กล้วยไข่นี่ต้องดูแลสะอาดมากๆแล้วก็ช่วงแล้งๆอ่ะเราก็เอากระก้านแห้งต้นแห้งเอาไปกบ กบกบอีกทีนึง
อ๋อ รักษาน้ำ
อ่ากบกบกบเลยให้ว่าดินจะชื้นอยู่ได้นานนะ
อืม ครับ
ถ้าพอหน้าฝนปั๊บเราก็ขยายออกขยายออกปั๊บมันก็ใบแห้งใบเศษใบแห้งต้นแห้งอะไรเงี้ยมันก็เป็นปุ๋ยของเราไปได้
อืม ครับ อืม
คือว่าเราไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยแต่ช่วงก่อนหน้าฝนน่ะเราหว่านไอ้ปูนขาวอ่ะ
อืมเคล็ดลับครับ
มัน ก็คือว่ามันจะฆ่าเชื้อราได้ดี
ฆ่าเชื้อรา อืม
มันก็จะดีขึ้นจะดีขึ้น เราก็ต้องสังเกตดินแล้วอีกอ่ะ มันได้ดินเรามันอยู่ในสภาพ
อืม
ดินดีดินนวลหรือยังไงเนี่ยอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เราต้องดูอีกอย่างหนึ่ง ต้องดูที่เราด้วยดินเราด้วยก่อนปลูก
ครับ อืม น้ำสำคัญ
น้ำสำคัญ น้ำกับลมที่จะรบกวนน่ะ
ครับ
แต่เรื่องโรคก็ไม่ต้องกลัว
อ่า
เรื่องโรคไม่ค่อยมีอ่ะ ถ้าปลูกกล้วยน้ำว้าเราจะกวน ถ้ากล้วยไข่ไม่กวน
อืม โอเคครับพี่ขอบคุณ
กล้วยไข่อะถ้าจะได้ปลูกผสมกันเลยก็มันก็ได้เหมือนกันพวกกระชายพวกเนี้ยนะ
ครับ
พอกระชายเขาก็ต้องการความสะอาดแล้วถ้าเป็นกล้วยไข่อีกอย่างหนึ่งคือว่าเราเอาต้นไว้ไม่ต้องเยอะนะ ไว้ต้องเยอะพับพอไม่ได้เยอะพับมันก็จะ
อืม
ไอ้นั้นนะไม่ล่มมากนะ
ครับ
มันจะปลูกด้วยกันได้
โอ้สุดยอดเลย
ปลูกด้วยกันได้
สามารถสร้างรายได้เสริมได้อีก
ได้ใช่ใช่ เพิ่มรายได้ของเราไปได้อีก พอเราขุดกระชายอะดินมันก็ฟูขึ้นนะดินก็งามขึ้นแล้วมันก็ไม่รก
อ่า อ๋อ
มันก็ไม่ค่อยรก ในการดูแลมันก็ต้องไอ้นั่นหน่อยขยันไอ้อะไรพยายามคนมือบอลหน่อย <laughs> ไม่อย่างนั้นนะ
ครับ
ไม่ค่อยงอดค่อยงาม ปลูกได้ทั้งนั้นนะถ้าพูดถึงถ้าเราจะปลูกนะแต่ก็ใช้ดีที่สุด
ครับ
พอมันต้นจะไม่สูงแล้วไม่คุมกล้วยไม่คมกล้วยถ้าเราไปปลูกผสมกับข้าวโพดก็ไม่ได้
อ๋อ อย่าให้อ๋อ อืม
ถ้าเอาข้าวโพดมาปลูกก็มันก็เป็นร่ม ไม่งาม กล้วยก็ไม่งาม
เหมือนมาแย่งรากอะแย่ง
ใช่ถ้าเป็นกระชายนะมันจะอยู่เด็กคือสังเกตดูนะ ที่เรามาปลูกแล้วก็เราก็สังเกตดูว่ามันจะเดินไอ้นั่นนะไอ้ งามไหมงามหรือไม่งามอย่างเงี้ย มันก็อีกอย่าง
อืม
กล้วยนี่มันก็เริ่มหดเครือแล้ว กล้วยหอมก็เนี่ย เดี๋ยวที่บอกมัน56นะ